ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ 17 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง สัมพันธ์กับผู้ที่รู้จัก และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 10 ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนม์ของพระองค์ และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น ฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 10 พี่น้องคะคำว่ารู้จักในส่วนที่ขีดเส้นใต้ไว้ด้านบน มาจากภาษากรีกว่า กีโนสโก ในที่นี้อัครทูตเปาโลกล่าวถึงการรู้จักพระเจ้าเหมือนกับการค้นพบเช่น เมื่อเราพูดว่าค้นพบพระเยซู ความรู้แบบนั้นมากับการเปิดเผยสำแดงเท่านั้น ในขณะที่คุณศึกษาพระคัมภีร์ พระเจ้าจะเปิดเผยบางสิ่งแก่คุณ และเมื่อคุณกำลังอธิษฐาน จะมีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าที่ส่งผ่านไปยังวิญญาณของคุณมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยการเปิดเผยสำแดง อย่างไรก็ตาม ในข้อที่ 8 เขาแสดงให้เราเห็นถึงความรู้อีกแบบหนึ่ง เขากล่าวว่า ยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุน เพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ครั้งนี้เขากำลังพูดถึงโนซีส เขากำลังอ้างถึงสิ่งที่คุณอาจเรียกว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การค้นพบ แต่เขาได้เปิดเผยถึงความรู้อีกแบบหนึ่งในพระธรรมฟีลิปปี บทที่ 1 ข้อที่ 9 ซึ่งอาจารย์เปาโลกล่าวว่า และข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอให้ความรักของท่านทวียิ่งยิ่งขึ้น พร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้าน คำว่าความรู้ในที่นี้เป็นภาษากรีกของคำว่า เอพิโนซีส เอพิโนซีสเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นที่รู้จัก เป็นความรู้ที่ถูกต้อง ครบถ้วน และแม่นยำเกี่ยวกับพระเจ้า ซึ่งส่งผลให้มีชีวิตที่ดี ความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ ความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่การเปิดเผยสำแดง หรือสิ่งที่คุณค้นพบผ่านทางการศึกษาเท่านั้น ณ จุดนี้คุณกำลังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้ถูกเปิดเผยสำแดง และเกี่ยวข้องกับความรู้ที่แท้จริง เมื่อคุณไม่มีความรู้นี้ สิ่งต่างๆจะดูเหมือนเป็นการคาดเดาสำหรับคุณ แม้แต่คำอธิษฐานของคุณก็เหมือนกับการลองผิดลองถูก แต่เมื่อคุณรู้จักและสัมพันธ์กับพระองค์ผู้ทรงตอบคำอธิษฐาน สิ่งต่างๆก็แตกต่างออกไป คุณมั่นใจและตื่นเต้นที่จะอธิษฐาน สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ของบุคคลที่คุณกำลังอธิษฐานด้วย มีความแตกต่างระหว่างคริสเตียนที่กำลังหวังว่าถ้าเขาทำบางสิ่ง เขาจะได้รับผลลัพธ์ที่แน่นอนบางอย่าง บางคนที่ความเชื่อมีพื้นฐานอยู่บนพระคำ นั่นคือความเชื่อที่มีพื้นฐานมาจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า เมื่อคุณทำงานในความสัมพันธ์นี้ในการอธิษฐาน คุณก็ทำเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคืออธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระบิดา นั่นคือทำตามพระทัยของพระบิดาในแผ่นดินโลก บรรดาผู้ที่ไม่รู้จักพระคำมักจะถูกครอบงำโดยสถานการณ์ต่างๆ และพ่ายแพ้ต่อวิกฤตของชีวิตได้ง่าย คุณต้องให้ความสนใจต่อพระคำมากขึ้น และเติบโตในเอพิโนซีสของพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระพรแห่งพระคำของพระองค์ ซึ่งพระองค์ใช้เพื่อประทานความเข้าใจจากพระเจ้า ให้แก่ข้าพระองค์อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องที่ลึกซึ้งและซับซ้อนของชีวิต และสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ข้าพระองค์ยอมจำนนต่อความรู้ ผ่านทางความกระหายหาพระคำ ข้าพระองค์มีความรู้ที่ถูกต้อง ครบถ้วนและแม่นยำเกี่ยวกับพระเจ้า ซึ่งส่งผลทำให้มีชีวิตที่ดี ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์